เดือนอะไได้2วันจากแอปพลิเคชันดอกบิทนี่เลยเมื่อวานนะครับวันที่25รายได้14,000บาทและวันนี้นะครับวันที่26 3ส0 0 0บาท2วันรวมกันส9 0 0 0ได้ iPhone 15 Pro Max ไป1เครื่องไปที่ c o m เบอร์แคสตนะครับยอดที่สามารถถอนได้ของแต้มอยู่ที่290,000บาท50,000บาทกดเงินสดออกมา50,000จ่ายภาษีช่วยชาติยอดที่จะเข้าบัญชีองได้นะครับ47,965บาทเราไปดูกันเลย ดีนะครับผมเข้ามาเรียบร้อยครับ47,965บาทเข้ามาทันทีแบบเรียลไทม์ไม่ถึง1นาทีเท่านั้นเองทุกคนนะครับและนี่คือยอดที่ได้ถอนมาทั้งหมดเดือนนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9เดือนนี้นะครับกดออกมาทั้งหมดมากกว่า5 0 0แสนบาทแล้วทุกคนต้องขอบคุณระบบช่วยขายสัตว์นี้นะครับไม่ต้องไปซื้อไปง้อเลยทุกคนที่ทำให้เด็กวรนนอกอย่างเรานะครับที่เรียนไม่จบด้วยนะครับสามารถสร้างรายได้ได้มากขนาดนี้และเขามีสอนฟรีทุกวันด้วยนะครับทุกคนหนึ่งทุ่มตรงวันนี้มีการสอนงานฟรีรรรี่่อยยาาาากเเเพิมมไไไปดด้้้้สถขนู